สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำบ่าววันนำมื้อนี้ มื้อนี้วันนี้เป็นซอยจุ๊ครับพี่น้อง จุกันสดๆ ไปเลยนะครับผม ได้ตับสดครับมา แล้วก็เป็นเนื้อสด ตัวนี้เป็นผ้าขี้ริ้วครับ ตัวนี้สะไบนางครับพี่น้อง ขาวๆ จนพุ้นมานำนะครับนะ กุ้ยกับแจ่วขมๆ อำลำคือเก่าครับ คักขนาดนะครับนะ แกล้มผักสดสองสามอย่างครับ มีเป็นผักกาดครับ ผักกาดกรอบนะครับ แล้วก็เป็นซีกรีน หอมบัว แล้วก็แตงครับผม ลูกโดดครับ นี่หูหวีครับผม โอ้ เว้ามาแล้วคอแห้งพี่น้อง มา มันต้องมีแนวแก้คาวเด้พี่น้อง นี่ คักขนาด ใส่โลดครับ บู๊ย คักขนาด คำแรกนี่ เพื่อพี่เพื่อน้องกันเลยครับผม เอา หยุมใส่กันจักสามสี่อย่างเป็นได๋ เอา ใส่กันโลด นี่ครับ ใส่กับแจ่วขมๆ มันก็คักโพดแล้วเนาะครับเนาะ นี่หยด อื้อหือ เต็มปากเต็มคำครับ สะไบนางก็กรอบๆ ดีพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว ได้มาอย่างละหน่อยใส่กันครับผม เติมจักหน่อยครับ คักขนาด ซดเอาโลด นี่ มันอยากย่อยไหมพี่น้อง ต้องซดเอาจั่งซี้ล่ะ คุ้ยสะไบนางใส่เบิ่งกันครับ ผ้าขี้ริ้ว กับแต่สิไหลอาบลงมานำคาง ตับสด ใส่โลด นี่ มันต้องแก้คาวจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ให้มันกระเด็นเข้าตาของ กากหมูพี่น้อง บักสองซาวพี่น้องขาดบ่ได้เด้อ บ่ได้ว่ากินแล้วว่าวันตัว มันหวาน มันหวาน บ่แม่น ต้องใส่สองซาวนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใส่สองซาวบ่ได้เด้ มันจั่งแซ่บ นี่ กัดใส่บักเผ็ดอะ แกล้มผักหลายๆ ก็แซ่บครับพี่น้อง <coughs> แล้วนี่มันถืกกับผัก ต้นหอมแหน่ นี่แหน่ แล้วแต่คนมักครับ บ่าววันขาดแต่ผักอีเลิศละมื้อนี้ เอาหัวซี้นมันกันนะ นี่ คักขนาด ซื้อมาว่าสิมากินกับหมูย่าง พ้องามมาแล้วออกมา หาได้กินนำ ขมดีครับ นี่ เว้านำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อ เว้าดูจักหน่อย <laughs> เว้าไปพร้อมกินพร้อมกินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าบ้าคือเก่าแหละ <laughs> เอา คักขนาดครับ นี่ ใส่ตับหวานนี่ เอา คูณสามโลด นี่ ใส่เข้าไป แจ่วขุ่นๆ นี่ คักบ่บัดนี้ เอาจั่งซี้ดีกว่า เฮาบ่ทันได้เก่งเนาะพี่น้องเนาะ กินตอนใหญ่ยังเป็นบ่ค่อยได้ เฮาเอาตอนน้อยๆ หลายๆ ตอนเอาก็ได้ ยำตอนใหญ่ได้มันก็บุยบายบุยบายเด้ มันบ่คือกันเด้พี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้อ บ่เชื่อผมนี่ ใส่หอมผักชีจีนไปพร้อม บ่ต้องพันดอก นี่ มันต้องแก้คาวครับ โอ้ย บอกได้เลยว่า พี่น้องครับ หวานจ้วยครับผม <laughs> จัดนะครับ สิได้แซ่บ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อนี่ยำพลอยๆ ครับ หวานจ้วยๆ ป๊าด มันโพดมาเหลือ คักขนาดครับพี่น้องครับ เอ้า มาหลีอยู่นี่ตัวเนี่ย เอาไป ป๊าด เอาโลดพี่น้องเนาะ นี่ ซดใส่โลดครับ นี่ ไม่ บ่จ่งเด้อมื้อนี้ครับ <laughs> จวดจาดฟาดบึ้มโลดพี่น้อง เอา คำสุดท้ายดินี่ ใส่มันก็ดู เป็นได นี่ ใส่ผักชีก็พอแล้ว มาพี่น้องมา แจ่วมันแฮงพี่น้องครับ คือว่าตัดหมดเลยนะ ไม่อยากจะบอก หวานเจี๊ยบครับผม พร้อมปานนี้แหละฮะ อ๋อ ป๊าด คึดอยากครับพี่น้อง กินไปจวดไปพร้อมเนาะ เอาแบบง่ายๆ นะของเฮาสบายๆ ตามสบายล่ะครับพี่น้อง ผู้ใดมักจั่งใดก็จัดไปจั่งซั้นล่ะครับ จั่งใดก็ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนำด้วยนะครับ มื้อนี้บ่าววันก็คึดอยากก็จัด พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ครับผม ผู้ใดบ่กินดิบก็ลวกก่อนจั่งมาจุครับผม เอา จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับ มื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ